สวัสดีครับวันนี้มาปะกันครับช่องกดเหลืองเมืองเหนือเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พอดี จานหนึ่งเพื่อนปลามาใหม่ปลาปานวะครับ ปลาปานหนองตองนะครับเนาะ ผมว่าจะได้ตัวก็แต่ไอ้ตอมเอ่อแต่แนตอมมันได้ไปแล้วนะครับ ครับผม จานหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมแนตอมครับผม แม่กันแสมโคนครับผมไม้ก็จะเป็นไม้คลอง สวนลำไยนะครับ เป็นสวนลำไยเวทหมดเลยครับผม โอเค แต่กินแนต้อมได้ตัวอะไรใหญ่ไหนอ่ะโชว์นะ
อ๋อ มีนายโป้นี่อยู่ครับผม
เอาใจได้เลยนะครับไซส์ก็โอเคครับผมชมกันยาวๆครับผม
ครับผม ครับผมแม่แหมหนึ่งตัวเนอะแม่แหมตัวนะครับ
แนต้อมได้แหมตวงแล้วครับ เอาละบ่เฮ้ย ครับผมไปโยนกับแม่เอวหาครับผมแน่ตัวมาสวัสดีครับไปโยน
สวัสดีสวัสดี
ครับผม ฮะสวัสดีสวัสดีว่าไปโยนขายก๋วยเตี๋ยวก็หาแล้วนะครับเราก็เลยมาตัวหาครับผม ชมกันยาวๆครับ เอาแล้วปวดโทษนะปัสเดโต้ครับผม ปวดโท
เอาเข้ากล้องครับเข้ากล้อง
เดี๋ยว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 ครับผมผองไปโยนครับ โตเกินครับผม ไปไม่ไหนปวดโต โอ้ ครับผมผลงานของไปโยนครับนะ ย่อยคะแนนเลยครับผมปวดโธ่ เอาลูกกินมาจ่อมก็อย่าหมูครับนะเออ
แคบหมูแคบหมู
แคบหมูอะครับโอเคใส่หน่อยเนี่ยบ้า อ๋อนี่ครับเปิ้นมาจ่อมผมติ่งก็ไล่เฮาฮันน้อยเดียวไปได้นะครับบอกก่อยก่อน มานมามานพอคนเดียวดิ แล้วครับผมเริ่มแล้วเริ่มแล้วเอ้มันได้ใส่ใหญ่หมดเลย
โอ้แม่แหมแล้วครับแหมตัวนะครับ แม่แหมแล้วครับผม้เสด็จครับ
โอ สเด็จโต โอ้ นักต้อมแมนอยู่คนเดียวครับวันนี้เออ เบ็ดผมก็ต้องมาบอนเลย
โอ้อันนี้เสด็จโตเนอะนี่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 
โตแต่แต่เนี่ย โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกล้องแน่ แนนแอมมาตัวแห่ครับผมแนนแอมไอ้ที่ประจำปรากฏตัวหลวงๆนะครับจำได้อยู่นะครับเนาะ ถ้าคุณติดตามนี่อย่าหันอยู่นะครับเนาะครับชมกันยาวๆต่อไปครับมัดเบ็ดยังมาแล้วนะครับหวานก่อน
หมดโปรแล้วนะท่าน
<laughs> เอาละครับสุดเป็นได้มาต้อมกันแล้วครับผม ต้อมหลุดไปหมอครับผมโอ้ ส้มกันยาวๆครับ เอามาขอเต้าเขาไม่จะฟ้องจะหวาน
ก็มีที่เกาะที่กองนี่จะหวะ
ผมนะต้อมได้หมอตัวบอลเล่นครับผม เอ้แมนอยู่คนเดียวเนี่ยวันนี้เนี่ย
มาแหมแล้วครับ
แมนอยู่คนเดียวเนอะ อายุจะไปไหน
ตัวบอดหนึ่งครับ
อ้าวจานโยนจะไปตัวหาจานหนึ่งมาครับ มันเป็นยังได้มาหูวะ <laughs> เดี๋ยวถ้าอย่างใหญ่เดี๋ยวลองไปตุยพออาจารย์หนึ่งนะครับเนาะ อาจจะได้แก๊สมันสูงแก๊ส
ปล่อยออกไปแล้ว
นี่ผมไปเซิร์ฟก่อน นี่มีตรงนี้อีก
จอมมาได้
มาแล้วครับผมมาแล้วครับโอ้
โอ้ ยสเด็จโตครับผม
โห ปัดโถ เสด็จโต
พุทโธธัมโมสังโฆ
ปะเสด็จเท่าครับผม ปัดโถเกินโควต้าไปหน่อยครับเนาะเออ
หนึ่งโห
โกกโกกหลังพ่อเขียวครับ
ปัด
ขอนมาขอนมา
คนแม่คนแม่
แม่คู่เนี่ย
เอาแล้วมาแล้วครับโอ้ย
อ้าวลุงต้อมแม่แหมแล้วครับ เอาแน่จูกล้องลูกเดียว